สูญเสียรายได้ไปเพราะโฟกัสผิดค่ะ เคยเป็นไหมคะกำลังมีชีวิตที่เริ่มจะดีมาหน่อย พอโฟกัสบางสิ่งบางอย่างรายได้หายหมดเลย เรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวมาบอกค่ะ ตอนแรกที่คุณนะคะ เริ่มต้นสร้างรายได้ของคุณ คุณโฟกัสชัดเจนว่าคุณจะทำรายได้อะไรใช่ปะพอถึงพอถึงจุดนึงเนี่ย คุณดันไม่ได้โฟกัสการสร้างรายได้แล้ว คุณไปโฟกัสว่า เอ๊ะ คนจะรักจะชอบฉันไหม คุณต้องการการยอมรับ คุณต้องการเอ่อการคอมเมนต์จากคนอื่น หรือคุณต้องการแบบ เป็นที่รักและสนับสนุนจนทำให้หัวใจของเรามันไปมุ่งความสนใจที่คนอื่นนะ ที่เขาตัดสินเราแล้วไม่ได้ดูนะ ในสิ่งที่เราตั้งใจทำว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ยมันดีและมีประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่า ซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เพียงแต่ว่ามันทำให้เราอะหลุดโฟกัสไปเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดเรากำลังสร้างรายได้อยู่ก็มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาสินค้าและบริการของเรานะคะ แล้วก็สนใจคอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์กับเราเนาะเอาใจเขามาใส่ใจเรา แต่ไม่ได้เอาความรู้สึกของเขาทุกความรู้สึกมาใส่ในหัวใจของเรา เพราะเราจะทำงานของเรานะคะ ได้ช้าลงค่ะ สไลด์เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ